ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับจักรพงศ์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาชมนกที่บ้านจักรพงศ์เองนะครับ มีนกจวดๆอีกมากมายนะครับ สำหรับ นกจวดๆก็ พร้อมที่จะ จัดให้ FC ก่อนปีใหม่นะครับ นี่ นกหนึ่งกุกสองกุกนะครับหลิ่วตันนะครับ ตอนนี้กำลังขันละงมนะครับอันนี้อยู่ที่บ้านของ ผมเองนะครับ นกนี่นกต่อนะครับ ไม่ต้องไป นั่นยากครับมันคูเองนะครับ ชมไปเป็นบางตัวแต่ละตัวแต่ละตัวเลยนะครับ นี่คือเจ้าอ่างนะครับ เป็นนก2 ปีแต่ไม่ ต่อไม่ได้เฉลยเยอะนะครับต่อได้เฉลยน้อยนะครับ 2-3 ตัวแต่ยังดิ้นอยู่นะครับอยู่กับผมครับผมเพิ่งซื้อมานะครับ นี่ตัวนี้ก็คือ หนึ่งกุกนะครับหนึ่งกุกเสียง กลางๆนะครับเสียงกลางไปใหญ่ เป็นนกอายุ3 ปีนะครับ เป็นนกต่อนะครับ แต่มันไม่ค่อยเชื่องเท่าไหร่ยังไม่เชี่ยวชาญเท่าไหร่ยังไม่คล่ำ เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็ เหมือนกันนะครับนกต่อครับ อันนี้ถือว่าเชี่ยวชาญไปก็ขึ้นจวดเลยนะครับ ตัวนี้ริวเฟืองนะครับ ตัวนี้ริวเฟือง เป็นนกต่อนะครับ นี่ก็สองกุกนะครับสองกุก นกต่อนะครับ อายุ 2-3 ปีขึ้นไปครับ ตัวนี้ก็ นกต่อเหมือนกันนะครับ นิ่งครับตัวนี้ นิ่งทุกตัวครับ แบบ 70-80% ขึ้นไปนะครับ ก็ ยังมีเยอะแยะนะครับ ก่อนปีใหม่นะครับพี่น้อง FC ก่อนปีใหม่ ปีใหม่นี่หยุดนานนะครับ หยุดประมาณ 4-5 วันนะครับถ้าใคร อยากได้ ยังไงก็ ไว้เล่นช่วงปีใหม่นะครับเตรียมรอไว้เลยอีก15 วัน ก็คงจะตั้งตัวทันนะครับสำหรับนกนะครับนกต่อนะครับ ที่สั่งไป15 วัน15 วัน 20 วันนี้เล่นได้เลยหยุดปีใหม่ก็ไปจวดได้เลยครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับพี่น้อง FC ทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานนะครับหรือว่าจะพี่น้องชาวไทยที่ไปอยู่ ต่างประเทศนะครับ ไปอยู่ต่างประเทศแล้วก็ ที่ ชมจักรพงศ์อยู่นะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับที่ติดตาม แล้วก็ให้กำลังแรงใจมาตลอดนะครับ พี่น้องชาว ไทยที่ไปอยู่ ไต้หวัน ฮ่องกงหรือ ประเทศ เกาหลีนะครับ ดูจักรพงศ์แล้วก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับอยู่ที่ไหนนะครับ คิดถึงนะครับเป็นห่วงทุกท่านนะครับหาเงินหาทอง มาช่วย เหลือครอบครัวนะครับ ทำให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองนะครับ ก็ จักรพงศ์ก็ไม่มีอะไรนะครับมีแต่ความเป็นห่วงนะครับให้ระมัดระวังรักษาเนื้อรักษาตัวนะครับ ให้ พ้นจากภัยต่างๆให้กลับมาหาพ่อหาแม่ของเรานะครับไปหาเงินหาทอง ก็ อย่าไป ทะเลาะวิวาทกันอย่าดื่มมากนะครับ ก็ ความเป็นห่วงนะครับ สำหรับนกก็มีเยอะแยะนะครับเป็นนกฝึกนะครับนกฝึกนะครับนกฝึก แล้วก็นกต่อตอนนี้ก็นกต่อนะครับ ออกเอาไปทุกวันนะครับผมออกไปนาทุกวัน เนี่ยพวกนี้นกฝึกนะครับ นกฝึกจากเขาสูงนะครับกับภูเขา ภูเรือก็มีนะครับ ภูเรือเขาค้อนะครับ แล้วก็ ที่ราบเชิงเขาแถวบ้านผมก็มีนะครับ ก็ สนใจก็ให้พี่น้อง เลือกดูโทรถามได้นะครับโทรถามได้เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับเบอร์โทรถาม ทักมาว่าอยากได้แบบไหนสเปคไหนนกต่อหรือนกไม่ต่อนะครับ นกต่อก็ อย่างหนึ่งนกไม่ต่อก็อีกอย่างหนึ่งนะครับไม่เหมือนกันนะครับมันมีหลาย step หลาย รูปแบบนะครับไม่ใช่ว่า จะเท่ากันไปหมดนะครับมีราคา มีสูงมีต่ำนะครับ ก็ ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับพี่น้องที่สั่งข้าวสั่งเพนียดสั่ง ดินดำนะครับข้าวขัดตะไคร้นะครับ ธัญพืชขัดสมุนไพรนะครับ ดินดำก็รู้สึกว่าคึกคักมากนะครับ กินแล้วจวดนะครับ นก ของท่านจวดแน่นอนนะครับ ดินดำช่วยขจัด ของเสียในร่างกายนะครับ ของเสียในร่างกายนกนะครับ เพราะว่า กินอาหารอะไรไป อยู่ในกรงนะครับ กินไปไม่เหมือนอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ ถ้าตามทุ่งไร่ทุ่งนานี่เขาจะ มี ดินดำมีอะไรกินของเขาเก็บกินตามทุ่งไร่ทุ่งนามียาของเขาเองนะครับ อันนี้เรานี่ จะ สรรหา สิ่งดีๆนะครับ คือพวกดินดำพวกก้อนกรวดนะครับ ที่อยู่ในดินดำไม่ใช่ว่าเราจะผสมไปนั่นนะครับ นกกินอย่างนั้นจริง ๆ ไม่ใช่ว่าจะมาผสมแบบนั้นท่านไหนน้องๆที่ไม่เคยเลี้ยงนะครับ ไม่รู้นะครับ มันจะมีก้อนกรวดนะครับ มีดินดำมี สมุนไพรอยู่ในนั้น สำหรับนกนะครับ กินจริง ๆ ครับ ลองเอาให้กินแต่บางตัวนี่ท่านว่าไม่กินนะครับ ท่านว่าไม่กินก็คือ ให้ ใส่ไว้นั่นแหละครับเขากินเองเขาไม่ได้กินเหมือนข้าวนะครับ เขาไม่ได้กินเหมือนข้าวเขาก็ กินเหมือน ลักษณะว่ากินข้าวเสร็จแล้วก็กิน เม็ดหญ้านะครับ ไม่ใช่ว่าจะไปกินเหมือนข้าว กินทุกคำทุกคำทุกคำเหมือนข้าวนะครับเขากินช่วยบำบัดช่วยขัดอาหาร ช่วยย่อยอาหารเท่านั้นนะครับ ติดไว้นั่นแหละ กินแน่นอนครับ นกที่ยังไม่เคยกินนี่ ยิ่ง ไปเจอนี่ ถ้าเป็นนกป่านะ ถ้านกลูกผสมนี่ไม่แน่นะครับ เพราะว่าเขาไม่เคยกินพ่อแม่เขาไม่เคยกิน แต่มันก็ต้องกินแหละครับ ผมว่า ครับ ใส่ไว้เถอะ เดี๋ยวเขากินเองนะครับ นกยังมีเยอะแยะนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับ พี่น้องที่ติดตามแล้ว และยังไม่ติดตามนะครับ อย่าลืมติดตามกดติดตามกด Subscribe ให้จักรพงศ์หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวสป.ลาว พี่น้องชาวกัมพูชา พี่น้องชาวเมียนมาหรือ พี่น้องชาวมาเลเซียที่ ดูจักรพงศ์แล้วฟังรู้เรื่องนะครับ พอคุยไทยได้ ก็พูดไทยได้นะครับ ก็พูดได้นะครับจักรพงศ์รับทุกสายนะครับ ช่วงนี้ผม ทำไร่ถั่วนะครับไร่ถั่วเขียวอยู่ ไม่มีเวลาที่จะลงคลิป แล้วก็ไม่มีเวลาจะ ได้คุยกับพี่น้อง ก็เลยต้องวันนี้มา ถ่ายตอนเช้านะครับถ่ายตอนเช้าว่าให้พี่น้องกระตุ้นให้พี่น้องได้ชมนะครับเพื่อกระตุ้นว่าปีใหม่นะครับอยากจะได้นกเล่นก็จัดได้เลยนะครับว่าเตรียมพร้อมว่าปีใหม่นี้ จะได้ นกเล่นเลยนะครับนี่นะครับจัดเตรียมไว้ให้พร้อมนกมันต้องไปพักก่อนนะครับไม่ใช่ว่าซื้อไปจะได้เล่นเลยนะครับพัก5 วัน 10 วันก่อนนะครับให้คุ้นหน้าคุ้นตาเราก่อนค่อยไปเล่นนะครับ อ่ะตอนนี้ก็ คุยมานานพอสมควรก็ จะขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอขอบพระคุณนะครับพี่น้อง ทั่วประเทศและพี่น้องชาวต่างประเทศที่อยู่ในประเทศไทยนะครับพี่น้องชาวสป.ลาวพี่น้องชาว กัมพูชานะครับพี่น้องชาว มาเลเซียนะครับก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยว